ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนๆคลิปนี้มาดูเป็น คู่ตรง ร้อยกับหน่วยนั้นเพื่อนนะเป็นคู่ตรงร้อยกับหน่วย คู่ตรงร้อยกับหน่วย เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะหลักร้อยเป็นหลักร้อยหลัก หน่วยเป็นหลักหน่วยไม่เกี่ยวกับหลักสิบนั้นเพื่อนนะ ไม่เกี่ยวกับหลักสิบที่ผ่านมามันเข้า จะเป็นคู่ตรง ร้อยหน่วย จะเป็นคู่ตรงร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ คู่ตรงร้อยหน่วย1 2 3 20ชุดนั้นเพื่อนนะ20ชุด20ชุด เข้ามาประมาณ10กว่างวดนั้นเพื่อนนะ10งวด10กว่างวดนี่ ลองดูนั้นเพื่อนนะ คนไหนชอบ แบบไหนก็เอาไป ที่ผ่านมามันเข้าต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไงนั้นเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนกับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> หลักร้อยกับหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะไม่เกี่ยวหลักสิบหลักสิบผมถ่ายให้เพื่อนไปแล้ว บางทีเขาก็เข้า10นั่นเพื่อนนะแต่หลักร้อยเข้าทุกงวด ลองดูงวดใหม่นี่จะเป็นยังไงเพื่อนงวดที่เราจะนำไปใช้นี่ เพื่อนดูไปนานเพื่อนนะ2เข้าหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ2เข้าหลักร้อยหลักหน่วยเลข0ตรงนั้นเพื่อนนะ ตรงหลักก็ได้หลัก10ด้วยมันเลขตัวเดียวกัน มางวดถัดมา หลักหน่วยเลข3หลักร้อยเลข8เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะ เข้าตรงหลักเลข8หลักร้อย หลักหน่วยเลข3เลข4ไม่มีเป็นบางงวดที่เข้าหลัก10ด้วยนั้นเพื่อนนะแต่ หลักร้อยหลัก10เขาเข้าทุกงวด หลักร้อยเลข8หลักหน่วยเลข3 หลักร้อย หลักร้อยเลข2หลักหน่วยเลข9หลัก10ไม่มีนั้นเพื่อนนะ หลัก10ไม่มี นี่เป็นคู่ตรง คู่ตรงนี้ไปซื้อเขาไม่มีขายนั่นเพื่อนนะ <coughs> เราต้องหาหลัก10มาใส่อีกทีหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ถือว่าตรงหลักร้อย หลักหน่วย หลักหน่วยเลข9หลักร้อย เข้า10ด้วยเลขตัวเดียวกัน ฝั่งนี้ได้ครบ ฝั่งนี้ได้หน่วยอย่างเดียว มางวดถัดมาหลักร้อยเลข7หลักหน่วยเลข0เข้า10ด้วยเลขตัวเดียวกัน มางวดถัดมา ฝั่งนี้ได้ครบ ฝั่งนี้ได้ครบ3ตัวบน หลัก10เลข7มาหน่วยด้วย มา3ด้วย อ้าวผมวงผิดเพื่อนวงหลักร้อย วงหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ หลักร้อยเลข3หลักหน่วยเลข7ถูกต้อง เขาตรงหลักร้อยกับหลัก ตรงหลักร้อยกับหลักหน่วย แถมหลัก10งวดถัดมา งวดถัดมาหลักร้อยเลข8หลักร้อยเลข8หลักหน่วยเลข4เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมา หลักร้อยเลข5มาหลัก10ด้วย หลักหน่วยเลข3เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะ มางวดที่ผ่านมา มางวดที่ผ่านมา หลักร้อยเลข6ฝั่งนี้มาครบ3ตัวบนแต่สลับหลัก ฝั่งนี้มา2ตัวบน เข้าตรงหลัก หลักร้อย หลัก หน่วย เข้าหลักร้อยหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะหลัก10ไม่เกี่ยว มางวดที่จะนำไปใช้นั้นเพื่อนนะ สูตรใหม่นั้นเพื่อนนะเป็นสูตรใหม่ เดิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวด11งวดนี้นั้นเพื่อนนะ มางวดนี้หลักร้อยจะเป็นตัวไหนเพื่อน หลักร้อยจะเป็นตัวไหน ที่เป็นหลักร้อยมี4ตัว หลักหน่วยมี5ตัว ตอนแรกผมเขียนเป็นร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ ผมก็เลยไปเอาหลักสิบที่ผมถ่ายเพื่อนไป ที่ผมถ่ายหลักสิบไปเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะหลักสิบก็เดิน10กว่างวดเหมือนกัน เดินนี้มันยังไม่ยาวเท่าไหร่ แต่ หลักร้อยกับหลักสิบนี่เดินสั้นกว่าผมก็ได้หลักสิบที่ถ่ายเห็นเพื่อนไปเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะ ตอนแรกผมเขียนเป็นแค่20ชุดนั่นเพื่อนนะผมก็เลยเขียนเอาหลักสิบมาใส่แล้วก็เลยเพิ่มเป็น80ชุดเลยเพื่อน ว่าชุดหนึ่งมันแค่20ชุด ชุดหนึ่งถ้าเขียนแบบร้อยหน่วยแล้วมันจะ20ชุด แต่ทีนี้มาเขียนหลักสิบของเรามี4ตัวก็เลยเพิ่มเป็น80ชุดนั้นเพื่อนนะ เพื่อนดู เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมานั่นเพื่อนนะ ทางทุ่งสงโทรมาโทรไปไม่รับสายเวลาเราถ่ายทำแล้วโทรมา เวลาเรา แกโทรมาเราก็ไม่รับสาย ไม่ว่าง เพื่อนตอนแรกผมเขียนแค่แถวนี้นะเพื่อนนะผมว่าจะถ่ายให้เพื่อนดูแค่ร้อยกับหน่วย ผมก็เลยนึกดูว่าเอาหลักสิบมาใส่ ก็เลยว่าหลักสิบมาใส่ ก็จะได้1 2 3 4 5 5 4 20แค่นี้นะเพื่อนนะ จะเป็นคู่โต๊ดเพื่อนไม่ชอบหลักสิบชุดที่ผมถ่ายไปเพื่อนก็ไปเอาหลักสิบ ของเพื่อนใส่นะเพื่อนนะ เผื่อมันเข้า หลักสิบที่ผมถ่ายให้เพื่อนไปมี4ตัว2 4 6 2 4 6 7เป็นหลักสิบ หลักหน่วยที่ดูเมื่อกี้นี่หลักร้อยที่ดูเมื่อกี้นี่เอาหลักสิบชุดนั้นมาใส่ หลักสิบจะเดินยาวกว่าเดินยาวกว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ลองเอามาใส่ลองดู เผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะเผื่อมันเข้า80ชุดนั้นเพื่อนอยู่นี่1 2 3 4 5 5 4 20 20เป็น40 60 80 80ชุดนั้นเพื่อนนะ80ชุด80ชุด เพื่อนชอบชุดไหน เดินยังไม่ยาวนั้นเพื่อนนะเดินแค่10งวด11งวด หลักร้อยก็หลักหน่วยหลักสิบเดินยาวกว่า ก็เพื่อนชอบ ก็เอาไป ถ้าไม่ชอบ เพื่อนก็ดูไม่ดูก็ผ่าน เป็นคู่ตรงนั้นเพื่อนเนี่ยนี่เป็นคู่ตรง หลักร้อยเป็นหลักร้อยหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยถ้าเอามาใส่อย่างนี้ ตอนแรกผมว่าจะถ่ายเป็นคู่ ร้อยหน่วยให้เพื่อนดู นี่มันได้เขียนแล้วก็เลยเขียนเพิ่ม เป็น4ล็อกเพราะว่าหลักสิบเรามี4ชุด หลักสิบเรามี4ชุด ก็เลยเพิ่มเป็น4ล็อก ล็อกที่1ล็อกที่2ล็อกที่3ล็อกที่4เพื่อนชอบหลักสิบตัวไหนเอาไป ชอบหลักสิบ เลข4เลข4ก็อยู่กลุ่มนี้4 1 2 3 4ชอบหลักสิบ2 1 2 3 4ชอบหลักสิบ6 1 2 3 4ชอบหลักสิบ7 1 2 3 4แล้วก็ชอบหลักหน่วยตรงไหน ชอบหลักหน่วย2ก็แถวนี้ ชอบหน่วย3แถวนี้ ชอบหน่วย5แถวนี้ ชอบหลักหน่วย6แถวนี้ งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเรามา7หลักหน่วยคงไม่มาเหมือนเดิมมั้งนี่เพื่อนหรือหลักหน่วยจะกลับไปอยู่เหมือนเดิมเพื่อนก็ อันนี้คือมันตรงหลักแล้วตรงนั้นผมไม่รู้นั่นเพื่อนนะเพื่อนชอบแบบไหนก็เอาไป อันนี้คือตรงหลัก80ชุดนั่นเพื่อนนะ80ชุด อยู่นี่80ชุด ที่ผ่านมาเข้านั้นเพื่อนนะลองดูที่ต่อไปนี่ ถ้าเข้าก็เพื่อนก็ลองคัดเอาว่าชอบอย่างไหน หลักสิบตัวไหนหลักร้อยตัวไหน แต่มีตรงใจผมชุดหนึ่งนั้นเพื่อนนะอยู่นี่ มีตรงใจผมชุดหนึ่งไม่รู้จะเข้าไม่เข้านะ ผมชอบชุดเดียวนั้นเพื่อนนะอยู่นี่ เพราะว่าผมทำ3ตัวบนได้ชุดเดียวผมเอาเด่น ร้อยหน่วยจับเด่น110จับ มันก็เหลือชุดเดียวเพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไปบางคนชอบไม่เหมือนกัน เมียใครเมียมัน อ่ะ บางคนสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนั้นเพื่อนนะแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกัน บางคนชอบอย่างนี้คนชอบอย่างนั้นผมเขียนอย่างนี้บางคนคอมเมนต์มาไม่ชอบก็มี บางคนชอบก็มีให้กำลังใจก็มี แต่คนที่ว่าไม่ให้กำลังใจคือคนไม่มีความรู้นั้นเพื่อนนะ คนเขาไม่ได้เรียน พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอน ถ้าพ่อแม่เขาสั่งสอนเขาไม่ได้นี่มาอย่างนั้นหรอกเพื่อนเขาทำให้ดู ไม่ชอบตัวเองก็ผ่านไปแค่นั้น คือพ่อแม่เขาไม่ได้สั่งสอนเขาก็ทำมาอย่างนั้นนั่นเพื่อนนะผมก็ไม่ว่ายังไง คนเรามันไม่เหมือนกัน คือเขาเกิดมาไม่มีพ่อมีแม่พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอน ถ้าใครทำ หวยเข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนั่นเพื่อนนะพูดยังไงก็ คนไม่มีความรู้ก็อย่าว่าเขาเมื่อเขาไม่มีความรู้ ปล่อยให้เขามีลมหายใจไปจนกว่าวันเขา หมดลมหายใจกันแล้วกันนั่นเพื่อนอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ผมพูดความจริงนั่นเพื่อนนะเข้าคือเข้า ไม่เข้าคือไม่เข้า เพื่อนคนไหนคิดว่าผมจับ3ตัวบนเข้าชุดนี้ก็อยากได้ก็ลองโทรมา เพราะว่า เด่น110เด่นหน่วย เด่น10หน่วยของผม ตั้งแต่วันครูมานี่ยังไม่เคยผิด วันครูปีที่ผ่านมามาถึงวันครูที่ผ่านมานี่อีกก็ปีกว่าแล้ว30งวด ผ่านไป อ่ะลองดูนะเพื่อนนะ ชอบชุดไหนเอาไปแต่ผมไม่ได้วงให้ตามออก YouTube นั้นเพื่อนนะ คนไหนอยากได้ก็โทรมาไม่โทรก็ไม่ได้ว่ากัน วงให้ก็ คนที่จ้องก็จ้องนะเพื่อนนะ คนที่จ้องก็จ้อง เจ้ามือ ก็รู้ๆก็อยู่แล้ว คนที่อยากดู ก็อยากได้ตัวเดียว เวลาเราพูดไปก็ อย่างนั้นอ้าว กล่องจับเลยนะเพื่อนนะ หลักร้อยนั่นเพื่อนนะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตรงหลัก เพื่อนก็แต้มมาจับ อันนี้คือตรงแล้วเพื่อนก็ลองแคปเอา ไปเปรียบเทียบ ใส่กับสูตรที่เพื่อนๆมีกันอยู่ทุกคนกันอยู่แล้วเนี่ย เขียนช่องว่างให้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ปากกาคนละสี ถึงว่าไม่ได้ถ่ายเป็นข้างบนผมเขียนเป็นหลักสิบหลักหน่วยให้เพื่อนๆก็ผมก็เปรียบเทียบให้แล้วหลักร้อย ขยายลงไปหน่อยนึง อันนี้ก็เห็นนะเพื่อนนะเอา อันนี้ก็เห็นข้างบนเนี่ยมันสองตัวบนที่ผ่านมาที่ผมถ่ายนั้นเพื่อนนะ สองตัวบนตรงๆเดินยาว อันนี้สามตัวบนเดิน10กว่างวดนั้นเพื่อนนะ เดิน10กว่างวดที่ผ่านมาเขาเข้าทุกงวดละ ลองดูทีต่อไปนี่จะเป็นยังไง คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามหวยไทยเขียนมือ หวยไทยเขียนมือนั่นเพื่อนนะครับสวัสดีครับ